เอาไว้แล้วมือลง เอาไว้แล้วกินเตี้ยป่ะไปกินเตี้ยว
เอื้อยก็จนบ่ไหวเลย
เอาไปกินเตี้ยว
ไปกินเตี๋ยวอยู่ไส
กินเตี้ยวอยู่ลุงข้างบาง
เอ้ย ไปยังหลวงพระบางเนาะค่ะ เนยบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ฝนตก ธันวาครับสวัสดีครับ
หนาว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 กดลง
สบายดีเด้อป้าลุงสบายดียามเช้ายามสวยแหละ โอ้ยนั่นเดี๋ยวอันหนาถือหัวกันได้ได้อลูก
โอ้ยจีพีใส่ จีพีลงไปใส่
ตาเขาเลิกเลยสิ
บินลงไปทางใด เดี๋ยวกับเบื่อมีแต่บิน
ได้นมยาเทนมาเพิ่นก็กินอยู่พี่น้อง ซื้อมา
โน่บ่ไปบ่ไปบ่ไป
ฝาก ยาเทนซื้อให้
มันจะความนะมันที่ความนะ
แบบนี้
ยืนยืนยืนเพียงตั้งไข่มุกแล้ว
นม
ยังมากินอีกเลยในข้างนี่นะ
อย่างอื่นบ่กินกินแต่นมมัน
ยังมากินอีกอ่ะ ฮะตัวบักไงหนึ่ง
ยุงกัดแต่เมื่อคืนนี่นะ
เออ
ยุงกันตอนเฮาอันป้อนข้าวลูกเขาเด้ ป้อนข้าวน้อง
ไปจะแพงแม่เห็นไหมนะ
อืม แทงเด้อ
หอมเรื่องลมนั่น
ฮัลโหลครับ
ห้ามกัดน้ำ
สิบื้นไปไสมาหม่ำปะมาหม่ำขี่รถเข็นบื้อมาหม่ำปะ นี่ เดินเอื่อยตีมือเลยเอื่อยตีตูดเลย
อีตูถูเจ็บมาดะ
ป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ยกินกับ นึ่งหมกบวบส้มผัก น้องเนยได้ไข่ปลาโล
ไข่พะโล้
อ๋อ มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวเช้า
โอ้จะได้เห็ดไข่พะโล้ยายอยู่เอ้าเย็นขนตัวยังเด้
งามบ่
สบายดีพี่น้องมาเด้อ ตอนเช้าเอามาหน่อย มา
สบายดีป่าลุง
นะอีอีแก้พยิงมันมาหยัดไว้เนี่ยนี่ โอ้ย
แห้งหน่อยเข้าไปเนาะมันจะกระดูก มันไข่ ไข่มันก็เพียงหนึ่งว่ะ
เนี่ยเออแล้ว อืมค่ะ ค่ะ
พอแล้วค่ะ
ใช้พวกขาค่ะ
อะไรซื้อข้าวเจ้าน้ำ หุงข้าวเจ้าไว้ถ่า
ไข่ ปีนี้เขาเจ้าหลายเนาะ หน้าต่อยพ่อบอกแหละ
นั่นคืออะไรนะ
อืมหายตัวอย่างงามเลย
หืม
หายตัวใกล้ขึ้นออกตัวเนื้อนะแต่พูดตัวงาม ไม่น้ำเลยคุณสับพูด
มาเขา อยู่มาได้แม่มากระทินนะได้คนหัวจ้ะ
มา อืม
ถ้าถึงมาบวง
อืม
คิดว่าใครปลาโลนะเบอร์เนยเนี่ยเบอร์เบอร์สิจับก่อน ไข่ปลาโลมันก็ขึ้นหางมันก็เนยอ่ะ
อืม ประมาณสิจบเลยอืม
ได้เยอะเลย มาเดี๋ยวคนหน่อยขวด
อืมก็ทำไม่เหรอ
เนี่ย
แซ่บได้ไข่พะโล้
อืม
แค่
เนี่ยมึงหนาเด้ สบายดียามเช้าพี่น้อง
ของว่าแช่ได้ไข่พะโล้ค่ะ มันคือเนี่ยมังหนาสิ
มันบวมกับฮ้อนเนาะ
อืม ทำยังไง
ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
สมพัก นะ
หมุนหมุนหมุน
ยืดเอาสมพักเลย ไปจะกินตัวไหนจงไว้สุก
เออมันเห็นยังนะโซ่พลังบ่
อืมเมื่อไหร่ไม่ปากเลย
เบิ่งเลยไม่ได้ไข่ปลาโลตัวนั้น
แค่
ตลาดพุ่มพวงมากแต่ว่าบ่ได้ไทยให้พี่น้องเบิ่ง
มากระหล่ำ
มันแค่เป็นพงมันก็เทลงไปมันก็เป็นเลยเนาะรสชาติ
สมพักเป็นยังไงสมพัก
ตรงนี้
ผสมไปซื้ออยู่
ใช้ทำเก่ามือถือ
อืม
สมอยู่
สม
มันใช้กินข้าวกระหล่ำ
ต้นสมพักกับไข่พะโล้นี่เข้ากันดี
เสียงเซอร์เขากินยังเสียงเซอร์ เออหืม
จุ่มมาม่า
หลังกลับบ้านเหนื่อย ไป
เอาเบิดแล้วบัด
นี่จะแม่บ่ ยังจะไม่ง่ายบ่
อืมไฟ
กินบ่
คือค่ายใช่ไหมหน่อย
ไม่อิ่ม กินข้าวกินเท่านั้นแหละ
มันมันก็ขึ้นมาแล้ว
ไปนะครับก็อย่าลืม
ช้ามาตัวหากระได้
ตัวของเขา
อืมเก็บหาเก็บเขา
อืมอืม
เอามาเขือให้ลิ้นไปยังหมากใหญ่บ่ค่าก็ อ้าว หมากอันนี้ อ่อนดีเลยค่ะนี่ได้หมกบวบตัวนี้ค่ะมันอยู่บ่ หมากนี่ยัง
ยังหนึ่งอยู่
อืมยังหนึ่งต้องหมาก
มันบ่เย็น กินแล้วนะ
เออ
มันได้ยัง
ห้า
อืมเอามาเกลือมัน <coughs> หน่วยใหญ่มันบ่เข้าปากมันดอก มันบ่กัดกันนะ
เอา
น่า
ครับเผลอ
โอ้ยไปลุงไข่เต้ ไข่วายน้อยไม่สิลูกน้ำก้อนนะ
บ่บ่มันดึงบ่ได้ดอกอันไงปะนี่
น่ะมากิน อ่ะอืม ดวกปาก น่ะมันดวกปาก
ลาดดู
บีบน้ำออกวะ
อืมบีบน้ำมันออกก่อน แต่กินนี่
น้ำแก่ที่ได้หมักนิดหน่อยก็ได้
ไปได้ในไข่เนี่ยแค่
แค่
เขาโจร
โอ้
เหิบ หลุดมา
นี่มันมันอ่า
ไม่ หัวจะได้เขาเรียกมึงนะ
อ่า
พักอันนี้ห้าวกว่าจักหนึ่ง
หมู หมูพะโล้นะเขาจะใส่เลือดมันบ่
อืม
จะเอาจะจะเอาหนึ่งบอลนะ หนึ่งผู้โค
อืมผมโค้เนี่ย อืม
ใบมันถ่วมมาเลย
กินนมใหม่ๆออกกัน เรียกยังเลย
เขาบุกเขาติดอยู่บ่ เขาแบบ
อืม
เขาบุกติดอยู่
อืม
เขาแพ้ก็ติดอยู่
ผักแพรวจะเด้อ มันสะยังยังละลายอยู่พยานยุบออกกระบอกนะขาดตะปวดเนาะ
โอ้ไปได้กินอาหารดีสุดท้ายโอ้
ใบโพ ว่าขา
เนี่ยมันแสบ
ไปเลยนะ
เอ้ยมาหัวทางพี่
ตับขาแก่
อืม
แต่ว่าแก่พันปี
โอ้นี่
อืมจะป้อน
อย่าป้อนเลย
มาปอด
เขาเลย
เอาป้อนเลย กินหรอกทำกิน
มันจะป้อนเออเนยอีกมันจะไปใส่ปากเขาเลยมาใส่ของตัวเองโอ้ย
มันสามารถ จะบีบพิมพ์จี้นะมันยังมันแฉะ
เอา มันดวกปากเขา
เบิ้งเห็ดหายไม่ไม่เพียงบีบพิมพ์ เนี่ยมันหวานได้เลย เขากินน้ำมันนี่นะ
น้ำนี่ มะเขือหมดเบิ้ง
อ่ะ
เอ๊ะ
อ่ะ
ก็ห้ามมันจะทิ่มลงล่างเด้ออืมดู
ก็จะไปน้อยอ่ะ
เดี๋ยว แค่มะเขือมันนะ
ฮะ
อืมมะเขือนี่ ทำเดียวก็เก็บใส่ อาหารในร้านผมเอา
กระดูกมันคือบ่เคยกิน
กระดูกโคตรโคตรดูครับ
โอ้ยเขาเรียกมันกูเลยยังมันกัน
อืม
เขาก็ซื้อโครงไก่มากครับ ปอกไข่ลง
อ่ะกินหมกบวบนะ
กระต้มได้บ่ค่อยจะปอกนะ
ต้มไข่แล้วแล้ว เทผงพะโล้ลงไป
มันทำให้พะโล้ใช่นี่บ่
เวลากินบดเลยจะขยุกหาย
ตัว
ซื้อเนี่ยประโยชน์บ่ซื้อ ซื้อจะขายพะโล้เออ
ก็เห็นทุ่งมาม่าไม่ไปหรอบ้าง
โอ้มันกินจะว่าอย่างคือบ่ กินดิบอยู่คือ
ก็พอเท้า
ภาษาก็ชิปท้องยังท้องยังกินอยู่บ่เลย
แล้วกินบ่ หึแล้วยิบบางน้อยหนึ่งกูเห็นน่ะ โอ้ยยิบแล้วคำหนึ่ง เป็นกินผู้เดียวนี่กูก็เห็นในปีน่ะ
ถ้าเราก็ก็พอเท้าอ้อมเอ็มอ้อมเอ็ม
เราเราบ่เคยกินดิบเหมือนซีนเหมือนเพิ่น
เขาเพชรดุโอ้ยเพชรมึงใส่ยังไง ใส่บักพริกเลยแล้วเขา เนี่ยมึงมึงใส่บักพริกแล้วใส่บักพริกคือไม่กับเพชรแล้ว เอาไปใส่บักพริกใส่ แล้วก็
เครื่องปรุงมัน
บอกเองก็ลืมเอง อืมมันได้ยกกระจับ
นั่งกินบะทงเรือเพิ่น
เอาเลยละมากลาง สิ่งนะ
บ่อยู่ ทำบ่ซี
ขุดหลักสั่งให้มันดีตามมา
อืม ดูเลยละมากลาง ข้าวเปลือกแค่ไหนนะหมกกินมาจอกินข้าวข้าวทานเนี่ยมาขี่ก้องอยู่โอ้ยแต่กูอยู่
ของผักฮะ
โปดโพ นกกระจาบ
มันสิเนาะ มันขาดเกล็ดเลย มันขาดเกล็ดแล้วนะมันต้องบ่เกล็ด
ทันสมัยเลยเนี่ย
อืมเริ่มรู้นกเถอะโคตรฉลาดเลย
อืม เอามาจับคือกันมาก็จะ
ข้าวเปลือกบกกินเจ้าใช้ห้องหน้าเขาไม่ง่ายเลย ทุกเรื่องหุ่งหุ่งเลยจ้ะ
มีแต่นกกระจิบกินนะ
น้ำไปจะฆ่าข้ออันนี้ก็ได้
มันกินข้าวหมูนี่ละ ในเทียงบ่
อืมเอาทานเลย
เรามากเราเนี่ย
เรื่องมากแล้ว
อ้าวใครสิมื้อนี้ใครสิไปมากกิน ก็บอกมื้ออื่น
อืมแล้วที่เขาไปหนังคือ
เออ ทางเป็นทางโป่งลง
เวลาเขาไปหนังเขาก็เขาไปยำ
มันข่าวไปยังอีกล่ะ
เขาโลละเก้าบาท
โอ้ ลูกกระบะท้ายตัว <laughs> ไป
มันเช้าแล้วมันหนักเนาะ
บ่รักเหรอ
มันบ่เช้าใหญ่ให้ได้
หาคนง่าวะ
แบกเขาเหลือถึงมันจะเวลาย่อแล้ว
ไก่หน่อยช่องไก่ไก่ช่องไม่รู้
มันไก่เห็ดสองคนนะ
อ๋อ
เอาลูกเอาลูก เอา ทางกูนึง แต่แจ้งเลยว่าเห็นไก่
เอ้ยทางนี้ก็จะสั่นสุดติดขึ้นสูงไปได้ดอกกูเบิ่งกันแล้วน่ะ เท่ามาเลย
ให้แล้วคุณ
ตีข้ามือข้าไปนี่ล้างเทียงยังบ่ได้ขึ้น
นี่เฉพาะเราขึ้นร่างเตียงอ่ะบอก
เอาตะ
ล้างเทียงก็ไม่คือจะเข้าบ่มุง
เอาตะไคร้บ่ ตะไคร้กับตะแหลบ่
เรียกว่าเจ๊
ว่าสิเอาละคนแต่ว่าบ่คือเบิดเงินแล้ว
มันปฏิจากบ่ได้ได้เงินนะมันต้องเบิดอยู่แล้วมันได้เฮ็ดหยังนะ
หึ
ไปเปล่า
ว่าดีเนาะ
เอาไปเดียวก็ได้
เออเอาไปเรียกมาซอย
เราก็เป็นลูกมือแล้วเหรอ
เอาไปเรียกมาซอยก็เอา
อืม
ก็สิขึ้นมุงขึ้นยังเราเอาเราบ่ขึ้นเรายาละตุก
เอามาตะไคร้ก่อน
ในสั่นสุดติด
ตะไคร้ว่าเอาตะไคร้
อืม พบกันใหม่เด้อป่าลุง